สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าเนาะท่านผู้ชม ซึ่งจะมีสถิติการเข้ามาทั้งหมด 8 งวด งวดนี้งวดที่ 9 ท่านผู้ชมปรากฏว่าผล3ตัวบนออกที่ 700 แล้วก็ 2 ตัวล่างออกที่ 51 ในงวดนี้งวดวันที่ 1 กุมภาสำหรับในเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรเก่าของเราให้ไปที่เลข 0 ตัวเดียวเนาะก็จากผลคำนวณ จากสูตรคำนวณได้ที่เลข 0 ตัวเดียว เลข 0 ของเรา ก็เข้าที่หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยบนเข้าทั้ง 2 ตำแหน่งเนาะสำหรับในงวดนี้ท่านผู้ชมเป็นสูตรที่ลงให้ท่านผู้ชมทั้งหมด 3 งวดเนาะก็เข้าทั้งหมด 3 งวด แล้วก็รวมสถิติที่ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันย้อนหลังก็ทั้งหมดรวมในงวดนี้ด้วยก็จะเป็น 9 งวดเนาะถือว่าเข้าเยอะมากสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรนี้อ่ะท่านผู้ชมเราก็จะมาตามต่อสำหรับในสูตรนี้เนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้ดูสูตรในเลขวิ่งสูตรนี้แล้วก็น่าจะพอรู้แล้วว่าในงวดนี้น่าจะได้ที่เลขวิ่งตัวเดียวบนล่างที่เลขอะไรเนาะแต่สำหรับในบางท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเนาะในคลิปของเราก็มาดูสูตรกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าในงวดนี้เราก็จะทำในงวดวันที่ 16 กุมภาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยอ่ะก็สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมมาดูในสูตรเก่ากันก่อนเนาะ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น สูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง ก็จะมีทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่ที่ จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ อ่ะมาดูในสูตรเก่ากันก่อน สูตรนี้ที่งวดที่แล้ว ได้ที่เลข0ตัวเดียว ก็เข้าที่เลข0หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบน ก็ เราจะ นำผลรางวัลที่1ของงวดล่าสุดเนาะมาตั้ง ก็จะเป็นผลรางวัลของ งวดประจำวันที่1กุมภามาตั้งก็จะเป็น5 5 8 7 0 0แล้วก็2ตัวล่างที่51ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสน1ครั้ง หลักแสนคือเลข5บวกด้วย หลัก10ล่าง1ครั้งก็เป็นเลข5ท่านผู้ชมก็จะเป็น5บวก5เท่ากับ10ก็ได้เลข0อ้าวท่านผู้ชมในงวดนี้ ได้เลข0ได้เลข0ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วก็ได้เลข0งวดนี้ก็ได้ที่เลข0ก็มาลุ้นกันว่า เลข0จะไปเข้าที่ชุด3ตัวบนหรือชุด2ตัวล่าง หรือจะเข้าต่อหรือไม่ในงวดนี้เนาะงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568ในงวดนี้ถ้าในสูตรนี้สูตรเก่าสูตรเด็กวิ่ง เข้า ก็ จะเป็นงวดที่10ก็ประจำงวดวันที่16กุมภา สูตรเลขวิ่งตัวเดียวเข้ามาทั้งหมด9งวดเนาะถือว่าเป็นสูตรที่เข้าเยอะแล้วก็เข้าดีมากสำหรับ สูตรนี้แล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็น สูตรแรก ของงวดวันที่16กุมภานี้ อ่ะท่านผู้ชม มีอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตร เลขวิ่งตัวเดียวบนล่างสูตรใหม่เนาะ เพิ่งลงให้ในงวดวันที่1กุมภา เป็นงวดแรก ให้ไปที่เลข4ตัวเดียว ผลปรากฏว่าออกที่ 700 51 หลุดท่านผู้ชมหลุด แล้วก็เฉียดไปแค่แต้มเดียวเนาะ ให้เลข4แต่ออกที่เลข5ใน หลัก10ล่างตรงนี้ นี้หลุด อ่ะก็มาดูในสูตรกันต่อ ในงวดนี้ ในสูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวสูตรนี้ท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ ในงวดนี้ก็จะลงให้เป็นงวดที่2เนาะ งวดแรกหลุดเพราะว่า ให้เลข4ออกที่7 7 7 0 0 5 1เฉียดไป1แต้ม ในงวดนี้ก็อาจจะมีเผื่อไว้สักตัวเนาะอาจจะบวก1คงที่ไปอีก1ครั้งก็จะเป็นตัวที่ อาจจะเป็นตัวรอง ส่วนตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณก็จะใช้ผลรางวัลที่1เหมือนเดิมก็จะเป็น558 700แล้วก็51ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่งหลักร้อยของงวดที่แล้วจะเป็นตรงนี้คือเลข7มาบวกด้วย หลัก10ล่างของงวด ล่าสุดตรงนี้อันนี้จะเป็นหลักร้อยของงวดที่แล้ว คือเลข7บวกด้วยหลัก10ล่างของงวดล่าสุดก็จะเป็น7บวก5เท่ากับ12งวดที่แล้วให้เลข4แต่ออกเลข5งวดนี้ก็จะ เพิ่มให้อีก1ตัวเนาะก็จะเป็นตัวกัน บวก1คงที่ไปอีก1ครั้ง2บวก1ก็จะได้3ในสูตรนี้ก็จะเป็นเลข2กับเลข3ก็จะเป็นการปรับแก้ ในงวดนี้ งวดที่7จะให้ไป2ตัวที่เลข2กับเลข3งวดวันที่16กุมภาพันธ์2568สูตรใหม่ ถ้ายังหลุดต่อในงวดนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นเนาะ ที่จะเป็นเลขวิ่ง แต่ว่าสูตรที่เข้าดียังคงเป็นสูตรนี้อยู่สูตรเก่า สูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว งวดนี้ได้เลข0ส่วนสูตรใหม่ได้เลข2กับเลข3ท่านผู้ชม2สูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ